ครับเมื่อวานที่ลงคลิปไปนะครับ ก็มีคนบอกว่ากฎหมายไอ้ปิกอัพเนี่ยมันออกมา cab เนี่ยนะออกมาตั้งแต่ปี 22 อันนี้เข้าใจนะออกมาตั้งแต่ปี 22 แต่ทำไมต้องมาทำยุคนี้ล่ะ แล้วยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยจะกินกันยังไม่มีเลย หาจะตายหากันอยู่แล้วนะครับ จะเอาเงินที่ไหนไปออกรถออกลากันใหม่ ต้องเข้าใจกันบ้าง นะครับ แล้วไอ้คาซีทอะไรอ่ะคุณคิดดูเด้ ถ้าเอาคาร์ซีทมาตั้งแล้วเด็กนั่งเนี่ยถามว่าแม่เด็กจะไปยังไง นั่งในแคปไม่ได้จะไปยังไง แม่เด็กต้องนั่งรถเมล์ไปเหรอหรือนั่งแท็กซี่ตามไปอีกคันหนึ่งเหรอ มันไม่ถูกนะตอนเนี้ย นะครับ ตอนเนี้ยคุณเอาสมองเนี่ยมาคิดก่อนว่าทำยังไงให้น้ำมันถูกลงให้แก๊สถูกลงค่าไฟไม่ต้องขึ้น ทำยังไงให้ประชาชนอยู่กันได้ก่อน ตอนนี้อยู่กันจะไม่ได้ ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แบบอัตคัดน่ะผมก็อยู่แบบอัตคัดเหมือนกันทั้งที่ผมเคยอยู่สบายนะในยุคก่อนนะแต่มายุคนี้อยู่โคตรลำบากผมบอกให้เลย ไอ้เหี้ยไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วเนี่ย